สวัสดีจ้าพี่น้อง ป๊าด น้องใบยานางพ่อ อยู่ท่ง บักงามเลยอะ ต้นยานาง อันนี้มะละกอ บักหุ่ง เทิงกินสุกกินดิบ สุกก็ได้กินบักดูแล้ว เมื่อวานก็เฮิมตำ แล้วก็น้องบีต่อยให้น้องพิมพ์ไปเข้าค่ายนำเนาะ สวัสดีกันมื้อนี้ หลังจากน้องบีไปส่งลูกไปเข้าค่าย ส่งโรงเรียน น้องพิมพ์พี่น้อง สำมะโนครัวนึกว่ามันย้ายบ้าน จักเขียง จักอันบักหุ่ง จักสาด จักเต็นท์ จักเสื้อผ้า จักอิหยังแหน่เนาะ เด็กน้อยหาวดองๆ นอนหลับไปแล้วเด้เมื่อคืน หูเมียขึ้นมาตี 2 ตี 3 ลุกมาเบิ่งโทรศัพท์ แม่ว่าเอานอนแม่ว่าซั่น เพิ่นสิตื่นเต้นคือใดบุ มื้อนี้น้องบีกะรับภารกิจ มื้อแลงสิไปเบิ่ง ยังสิไปส่องเบิ่งเพิ่น พอเพิ่นเลิกงานมาพุ้นล่ะ ตอนแรกว่าจะหยุด มันหยุดบ่ได้ เพราะว่าเพิ่นต้องได้ขนนั่งร้านขนหยังไปงานเขาหลาย นี่ก็เลยหยุดบ่ได้ ต่อมาเอาควายออกให้มื้อเช้า พ่อกับแม่บ่อยู่ พ่อหมอนัดพี่น้อง เบิ่งน้องบีเลี้ยงควายให้ลาวมื้อเดียวมื้อนั้นแหม มื้อที่แม่กับพ่อไปหยังบุมื้อนั้น เบิ่ง ต้นกล้วยลาวหักเลย <laughs> มึงควายแนวใดต้นกล้วยกูหักเบิดว่าซั่นลาวว่า <laughs> ต้นกล้วยลาวหักมันจองกิน ต่อล่ามไปหันให้น้องบี เห็นปะ ดำๆ เป็นต้นสะแบง แค่มาเบิ่งย้านแต่มันของกับย้านควายตัวอื่นมาหะมัน ลูกมันนอนแล้วพี่น้อง บรรยากาศ ข้างๆ นี่พ่อลาวก็ขวดออกมาแล้ว กันไฟลามซื่อๆ ดอก ย้านไฟลาม บ่ได้กินข้าวอยู่ มีแต่ซื้ออันนั้นมาให้พ่อใหญ่ ซื้อแนวกินให้พ่อใหญ่ แล้วน้องบีก็เลยว่าเดี๋ยวออกไปส่องเบิ่งควายก่อน พ่อกินก่อนเลยเด้อหั่นดอก น้องบีมันมีมาม่าอยู่ ซื้อมาม่าไว้เมื่อคืนพี่น้อง แนวน้องบีกินหยังก็แล้ว ให้ลูกกินแล้ว แล้วแม่กับพ่อกะหมอนัด พ่อหมอนัดแม่พาไปหาหมออยู่ น่าจะสวยๆ พุ้นล่ะ เทิงเจาะเลือด เทิงเจาะเลือด เทิงอิหยังก็ความดัน เทิงอิหยังประจำปีนะ 3 เดือน ก็เลยเอาแนวกินให้พ่อใหญ่แล้ว น้องบีเลยออกมาเบิ่งควาย จักหน่อยสิกลับเข้าไปซักผ้าให้ตา ส่งลูกออกมาแล้ว พ่อเด็กน้อยก็ออกไปเฮ็ดงาน ยังมีหยังมากมายดอกพี่น้องเนาะ กับน้องบีก็สิมีแค่นี้ล่ะ มื้อใดบ่ยากน้องบีก็ได้ลงคลิปให้เบิ่ง มื้อใดยากน้องบีก็บ่ได้ลงให้เบิ่งคือว่าหั่นล่ะ ว่าสิพาไปเบิ่งอันนี้ บักหุ่งกำลังแตก ต้นอันนี้ต้นน้อยๆ นี่ดกดก แต่ว่ายอดหลายหลาย มันแฮ่งสิจับให้เฮาบ่ อันนี้ก็กำลังแตกหน่วย เบิ่งนะ ต้นน้อยๆ หนึ่งนะนี่ ต้นน้อยๆ โอ้ย บักเขือ เขือคืน เบิ่งต้นนี่ ดอกเต็มเลย ฮอดยามมันโลนบาดนี้ จักหน่อยฝนมาผ่ามันบาดนี้ หล่นเหี่ยตายหมด สิได้พอ 20 หน่วยบ่ ดอกหลายๆ กำลังจับหน่วย เบิ่งยอดเบิ่งดอกมันเป็นหยัง งามงาม ปีนี้เป็นหยังยอด ไอ้ดอกบักหุ่ง เอ้ย ดอกบักม่วงคือหลายแท้พี่น้อง เห็นอยู่ต้นใดก็เต็มเลย ดอกบักม่วง ดกคักดกแน่ แต่ว่ามันสิจับให้เฮาหลายหน่วยบ่ ดอกมะม่วง สาพ่อก็ขอดน้ำแล้ว ขอดหลุมน้อยนี่ได้เจ็ดแปดโต หลุมน้อยนี่ ขอดได้บ่หลาย ได้เจ็ดแปดโต หลุมใหญ่ที่เฮาขอดรอบแรก อันนี้มันแห้งลง มันบ่ได้เลิกเด้พี่น้อง ส่ำนี้หนึ่งเด้ มันสาตื้นๆ หนึ่ง ตอนแรกพ่อลาวว่าลาวสิขุด มันมีโครงการอีหยังนี่ล่ะ บัดเฮาไปลงบ่ทัน ไปลงก็เลยไปลง เขาเอิ้นหยัง ลงคิวนำเพิ่นไว้อยู่ยามใดบุ คันถ้าเฮาเอารถแมคโคร แบบว่าจ้างแมคโครจ้างหยังมาขุดมันแพง เป็นหมื่นน่ะพี่น้อง เฮาก็เลยปล่อยมันไว้จั่งซี้ซะก่อน พุ้นละ ยามใดเขาเจ้ามีโครงการมาเทื่อลงทันเพิ่น เพิ่นก็ได้ขุดคือจั่งหน้านั่น เห็นบ่ ขี้ดินเป็นโพนน่ะ เป็นโพนพู้น เขาเจ้าทันโครงการ อ๋อ เบิ่งมองบักหุ่งต้นนี้น้องบีดกคักพี่น้อง โอ้ มีฮอดฮังนกพุ้นน่ะ ดกกินได้ ได้กินแล้วเด้ หน่วยใหญ่แล้วเด้ เนี่ย พวกน้องแบน น้องดาว น้องไม้ น้องพิมพ์พากันกินแล้ว หน่วยใหญ่แล้ว เบิ่งแน่ ย่อยตกแต่เสะอยู่ ดกคักดกแน่ นี่เฮาเบิ่งผักพ่อ ลาวบ่ได้ขุดแปลงพี่น้อง ลาวปลูกใส่กระถางเลย ลาวปลูกใส่กระถาง ลาวว่ายามนี้ แต่ว่าของลาวเฮ็ดขุดไว้นะ ของลาวแฮ่งบ่ทันได้แบบว่าขุดแปลง ของลาวแค่เวียนนั่น เอาเฟียงออกอยู่ ลาวบ่ทันได้ขุด ลาวเอามาลงกระถางก่อน นี่ เห็นบ่ ขอบดีดี อีกหม่องหนึ่ง อันนั้นเอาทับไว้ บ่แม่นหยัง มันสิเพิง จักหน่อยแฮ่งเอาออก ต้นเบี้ยบักหุ่งนะ ก็บ่มีหยังมากมายดอกพี่น้อง ช่วงนี้บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาของเฮาก็จะแห้งแล้ง แห้งแล้ง แห้งแล้ง นี่ของเราอันนั้นไว้อยู่ ของเราขวดออกไว้ ให้มันมียังแต่ขี้ดิน โอ้ ฮูปู เดี๋ยวเราก็สิมาขุด ฮูอีปู ยามไฟมันมา มันลาม มันแฮ่งบ่ฮอดนาเฮาได้แหม ฝั่งทางนั้นพ่อเราก็ขุดคือกัน เลี้ยงควายให้เรามื้อเดียวมึงเนี่ย ต้นกล้วยเราหักเลย ขวดออกพี่น้อง อันนี้คอกเป็ด คอกเป็ด คอกไก่ ผู้ใดอยากได้เป็ดมาเด้อ ผู้ใดอยากได้เป็ดไปลาบ มีเป็ดอยู่เด้อ นี่เห็นบ่ เอาแล้วขวดออก บ่ให้มันมาใกล้อันนี้ เพราะว่าเฮามีเฟียงเนาะ ให้มันมาใกล้บ่ได้ ดอกแคก็เหลือแต่หมาก ดอกมันโลนหมด กับบรรยากาศพี่น้อง มาเฝ้าควายให้พ่อ พุ้นละก็สิแม่นผลเลือดออกเร็วก็สิได้มาเร็ว ผลเลือดออกช้าก็จะได้มาช้า หมอนัดประจำปี พี่คนหนึ่งเพิ่นคอมเมนต์ อันพ่อเป็นหยังน้องบี หรือผู้ใดเป็นหยัง คือได้ไปหาหมอ บ่ได้มีไผเป็นหยัง แต่อันหมอนัดเนาะ หมอนัดบัดนี้พ่อ ที่เฮาเว้ากันคือพ่อลาวหน้ามืดเป็นวินวิน เป็นวินวิน แต่ว่าคันแม่เลยว่าไปหาหมอก็บอกเขา เทื่อมันได้ยามากินนำ พ่อลาวบ่อยากบอก ลาวย้านเขาให้ลาวนอนโรงบาล <laughs> ลาวเป็นคือกันกับน้องบี บ่มักปานใด ย้านเนาะ กะบ่ได้เป็นอิหยัง หมอนัดไปตรวจประจำปี ตรวจประจำปี ปีละเทื่อนะพี่น้อง หลังจากตรวจประจำปีเสร็จแล้ว เฮาก็รอรับยาอยู่อนามัยจั่งซี้ 3 เดือนเทื่อ เขาเจ้าก็เอายามาส่ง ยาประจำตัว ไป น้องบีไปก่อนมื้อนี้พี่น้องเนาะ พาออกมาเฝ้านาให้พ่อ แม่ก็ไปนำ หลังจากที่ไปส่งลูกไปเข้าค่ายมา น้องไม้ก็ไปโรงเรียน น้องไม้อนาจะอาทิตย์หน้า ยากหลายอย่างพี่น้อง ทั้งแต่งของให้ลูกเข้าค่าย ทั้งน้องไม้จะเตรียมสมัครเรียน ม.4 ม.ปลาย เตรียมเอกสารหลายๆ อย่าง จักแล่นถ่ายรูป จักแล่นขอใบอิหยังให้ลูกแหน่ มันหลายอย่างเนาะ ขึ้น ม.ปลายบัดนี้ ม.4 สู้ซอยกันไปพี่น้องเนาะ ภาษาเอาเจ้าของบ่ได้เรียนสูงก็ให้ลูกเรียนสูงๆ นี่ ส่วนน้องพิมพ์ ป.5 อยู่ น้องพิมพ์ก็ยากกับการเข้าค่าย เข้าค่ายเสร็จแล้วก็สิแม่นการสอบปลายภาค ก็อาจจะได้ปิด น้องไม้ก็น่าจะเป็นอาทิตย์หน้า แฮ่งจะได้เข้าค่าย ช่วงนี้เก็บคะแนนสอบขาดก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย หยุดไม่ได้เนาะ เฮาก็ดิ้นรนกันไปแต่ละคน พอเด็กน้อยก็สู้งานไป เพราะว่าลูกก็กินทุกมื้อ ใช้ทุกมื้อ เมียก็แฮ่งบ่แข็งแรง น้องบีก็แฮ่งเป็นวินวิน เป็นแบบว่าจั่งใดล่ะ ร่างกายบ่คือเก่า มื้อคืนก็คือจั่งหอบสิขึ้น อากาศมันอ้าว มื้อคืนอ้าว ยามมื้อเช้ามานี่น้องบีก็ได้กินยาพ่นยาลงคือกัน ประมาณตี 1นี่ล่ะ พอเด็กน้อยหูเมียอยู่ น้องบีเอาอันนั้นกระดาษมาเช็ดเลือดกำเดาไหล เวลาเฮาคากออกบัดนี้พี่น้อง มันเป็นเลือดนะ มันสิไหลลงคอเฮา เฮาต้องคากบัดนี้เนาะ น้องบีร่างกายบ่ค่อยคือหมู่เนี่ย ไปก่อน ขอบพระคุณหลายๆ สำหรับคลิปนี้พี่น้องเนาะ ดูแลสุขภาพกันนำ อากาศเปลี่ยนแปลง กราบสวัสดีจ้า